สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 2:30 นะคะ ก็คือ 14 นาฬิกานั่นเองนะคะ ตอนนี้ต้อยเลิกงานแล้วนะคะ เลิกงาน 2:30 นะคะ ที่เยอรมันเขาจะตรงเวลามาก คือเลิกงานคือเลิกงานเลยนะคะ ต้องมองถนนค่ะ ต้องมองรถมองทางก่อนจะข้ามถนนนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะต้อยรอข้ามถนน ตอนนี้ยืนอยู่นะคะด้านข้างบริษัทนะคะด้านข้างบริษัท รอข้ามถนนนะฝนก็ตกหิมะก็โปรยปรายนะคะ หนาวก็หนาวนะคะ ใส่ถุงมือค่ะ ถุงมือข้างน้องใส่ไป หนาวจัดประหลัดบอกนะคะ รอรถก่อนนะคะ รถก็เยอะนะคะ ข้ามถนนก่อนนะ หิมะบางๆนะคะหิมะบางๆก็ตกทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตกไม่เยอะ ใส่ถุงมือแป๊บนึงนะคะ หนาว แมสเนี่ย ไม่ได้เอาออกนะคะขี้เกียจเอาออกหนาวด้วยนะคะ มีหิมะนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศมีรอบนะคะ มีไม้กันสั่นก็ไม่ใช่เด็กนะคะเขาเรียกว่าอะไร ไม้กันสั่นนั่นแหละนะคะ ไม้จับโทรศัพท์นะคะ ก็ยังชั่วหน่อยไม่ค่อยเมื่อยนะคะแต่ก่อนก็ไม่มีก็ไม่เห็นจะเมื่อยเนาะขาวๆนั่นคือหิมะนะคะ บรรยากาศหิมะไม่เยอะค่ะโปรยปรายนะคะอุณหภูมินะคะ-2 องศานะคะ-2 องศา เสียงต้อยนี่ชัดไหมคะ นะคะ เดินนะคะ เดินกลับบ้านนะคะ ไปขึ้นรถไฟนะคะ หรือว่ารถรางนะคะ คนเยอรมันจะเรียกว่า Straßenbahn นะคะ ก็ ไม่ได้มาทักทายเพื่อนๆนะคะ Toy Madame Germany นานแล้วเนาะ นะคะ วันนี้ เลิกงานแล้วเอาซะหน่อยนะคะ เดินเป็นเพื่อนกันไปขึ้นรถไฟซะหน่อยนะคะ Straßenbahn นะคะ ก็ใช้เวลานะคะในการเดินทาง จากบริษัทนะคะ มาที่ รถไฟหรือรถรางเนี่ย ก็5 นาที 10 นาทีนะคะ แต่ว่าอัดคลิปไม่ถึงนะคะ เพราะมีการตัดต่อมั่งอะไรมั่งเนาะ ขาวโพลนไปหมดเนาะ อยากมีโมเมนต์นี้ใช่ไหมล่ะนะคะ เดินท่ามกลางบรรยากาศหิมะตกเนี่ยนะคะ เย็นใช่ย่อยเลยนะคะ เย็นใช่ย่อยเลยดูดิ ถุงมือนะคะ คนเยอรมันจะเรียกว่า Handschuh Hand นะคะ Hand ก็คือมือนั่นเองนะคะ Handschuh นะคะ ก็ สองข้างนะคะ หนาว บรรยากาศเนาะนะคะ ตอนเช้านะคะทุกวันป๊าป๊าโทมัสมาส่งนะคะ มาส่งทุกวันนะคะบางวันก็ มารับอย่างเมื่อวานมารับนะคะไปเที่ยวบางวันก็ไม่มารับ ก็จากบ้านขับรถนะคะก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแหละถ้าขับรถนะคะข้ามถนนแป๊บหนึ่งเนาะ นี่หลังคาโบสถ์นี่ ขาวโพลนไปหมดเลยค่ะหลังคาโบสถ์ นะคะโบสถ์คริสต์ อยู่ตรงนี้นะคะ ขาวไปหมดเลย ได้อีก feel หนึ่ง พามาชมบรรยากาศหิมะตกเนาะนะคะ บรรยากาศเสียงนกร้องนะคะนกร้อง โอ้ขนาดคนยังหนาวจับใจแล้วนกแล้วเนาะ ไม่มีที่จะอยู่ มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า ละอองมันเล็กมากนะคะละอองหิมะเล็กมาก แต่มันตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ ตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่ว่า ตกไม่เยอะแต่ตกทั้งวันทั้งคืนมันก็เลยขาวนั่นเองนะคะ-2 องศาเนาะ หนาวเย็นจับจิตจับใจนะคะ ตั้งแต่ช่วงหิมะตกเนี่ย ต้อย ไปส่งคาร่าที่โรงเรียนเนี่ยตอนเช้าป๊าป๊าโทรมาไปส่งกับต้อยเนาะเขาก็เลยมาส่งต้อยที่ทำงาน ตอนเย็นต้อยรับคาร่าแล้วก็ นั่งรถไฟกลับนะครับ <laughs> ป้ายเดียวนะคะ ก็ดีกว่าปั่นจักรยานมันหนาวนะคะ อ๋อ นะคะ ตอนนี้ก็ จะถึง สถานีรถไฟแล้วนะคะ สถานีรถไฟแล้ว รัฐบาลเขาสั่งให้ยุติงานคริสต์มาสเนาะตอนนี้เขากำลังรื้อกันอยู่นะคะ รื้อ ชิงช้าสวรรค์นะคะ เมื่อวานก็ตรงนี้จะเป็นตลาดคริสต์มาสนะคะรื้อหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพราะรัฐบาลให้ที่แรกจะจัดจนถึงสิ้นปีนะคะ แต่ว่าโรคระบาดเยอะนะคะตอนนี้ก็ รัฐบาลสั่งให้ หยุดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคเนาะนะคะเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านละนะคะนี่เขากำลังรื้ออยู่นะคะชิงช้าสวรรค์นี่เองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Toy Madame Germany ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รถไฟกำลังมาค่ะรถไฟกำลังมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ